สวัสดีค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับในการใช้งานกระทะใหม่ครั้งแรกมาฝากค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ ก็คือตั้งกระทะโดยใช้ไฟอ่อนนะคะ ใช้มืออังดูนะคะ ว่ากระทะร้อนหรือยัง เมื่อกระทะของเราเริ่มร้อนนะคะ ให้ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อเราใส่น้ำมันไปแล้วนะคะ ก็เอียงกระทะไปมาค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำมันเคลือบผิวกระทะได้อย่างทั่วถึงค่ะ วิธีแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นการวอร์มกระทะก่อนการใช้งาน ซึ่งจะช่วยยืดอายุในการใช้งานของกระทะได้ค่ะ และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือหลังจากที่เราใช้กระทะในการทำอาหารหรือว่าปรุงอาหารแล้วค่ะ ก็ไม่ควรที่จะนำไปล้างโดยทันที ควรจะรอให้กระทะเย็นลงก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของกระทะเราได้ค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็เคลือบทั่วทั้งกระทะแล้วนะคะ ส่วนน้ำมันที่เหลือค่ะ ก็เอาไปเททิ้งได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ทิชชู่ค่ะ เช็ดทำความสะอาดคราบน้ำมันที่ยังเหลือติดอยู่ที่กระทะนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สามารถนำกระทะไปใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ